สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันศุกร์ที่ 21 มิถุนายนนะคะสำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนะคะ ก็ปรับลดลงมาแรงนะคะ ถึง 72.95 เหรียญนะคะ หรือว่า 5.40% อันนี้ก็ เป็นผลจาก คำแถลงการของประธานเฟดนะคะเบอร์นันเก้ที่ว่าจะชะลอการ ซื้อพันธบัตร แล้วก็อาจจะยุติการซื้อในช่วงกลางปีหน้านะคะ ก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับลดลงมาแรง นักลงทุนก็เทขายทองคำทั้ง เทขายสินทรัพย์ทั้งในตลาดหุ้น ตลาดทอง ตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ แล้วก็ตลาดพันธบัตรด้วยนะคะ แล้วก็ ถือเงินสด นอกจากนี้ ราคาทองคำก็ยังได้รับแรงกดดันจากภาวะเงินตึงตัวในตลาดการเงินของจีนนะคะ เมื่ออัตราดอกเบี้ยระยะสั้นในตลาดจีนเนี่ยพุ่งขึ้น แต่ว่าทางธนาคารกลางจีนเนี่ยไม่อาจฉีดเงินเข้ามาในระบบ แม้ว่าเศรษฐกิจจีนกำลังชะลอตัวนะคะ นอกจากนี้ความต้องการทองคำในตลาด physical ของอินเดีย ก็อาจจะปรับลดลงประมาณ 30% นะคะ เนื่องจากอินเดียมีมาตรการควบคุมการนำเข้าทองคำ ก็เลยเป็นผลทำให้ราคาเนี่ยปรับลดลงมาค่อนข้างแรงนะคะ เมื่อวานนี้ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีผลสำรวจของสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะคะ ก็นักเศรษฐศาสตร์ 44% นะคะ คาดว่าเฟดจะประกาศลด การซื้อพันธบัตรลงอย่างน้อยเดือนละ 20,000 ล้านนะคะ ในการประชุมเฟดต่อครั้งต่อไปวันที่ 17 ถึง 18 กันยายน แล้วก็มีเรื่อง IMF นะคะ จะหยุดหารือด้านนโยบายกับกรีซชั่วคราวนะคะ หลังจากดำเนินงานที่ผ่านมามีความคืบหน้า แล้วก็มีข่าว 5 แบงก์ใหญ่ในอังกฤษนะคะ ขาดทุนถึง 2.71 หมื่นล้านปอนด์นะคะ เพื่อให้ได้ตามมาตรฐานหลักเกณฑ์การสำรองเงินทุน แล้วก็มีในเอเชียนะคะ ที่มูดดี้เตือนว่าหนี้ท้องถิ่นของจีนนะคะ จะเป็นปัจจัยลบต่อธนาคารพาณิชย์จีน เนื่องจากหน่วยงานระดมทุนของรัฐบาลท้องถิ่นหลายแห่งเนี่ยมีกระแสเงินสดที่ลดลง แต่มีระดับหนี้สินเพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อวานนะคะ ที่ออกมาแย่ก็มีจำนวนผู้ขอรับการว่างงานรายสัปดาห์ที่เพิ่มขึ้นมาที่ 354,000 รายนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้อยู่ที่ 336,000 ราย มีดัชนี PMI ภาคการผลิตอยู่ที่ 52.2 นะคะ อันนี้ก็แย่กว่าคาดนิดหน่อย ยอดขายบ้านมือสองที่ 5.18 ล้านนะคะ นี้ดีกว่าคาด แล้วก็ดีกว่าเดือนก่อน ดัชนีกิจกรรมในภาคการผลิตของในเขตฟิลาเดลเฟียนะคะ อยู่ที่ 12.5 นะคะ ดีกว่าเดือนก่อนมาก แล้วก็ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจอยู่ที่บวก ก็ดูภาพของราคาทองคำนะคะ เราก็มองว่าโซนแนวรับบริเวณ 1,265 เนี่ย ถ้ารับอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปนะคะ ก็มีแนวต้านที่บริเวณ 1,300 แล้วก็ 1,320 นะคะ ส่วนการหลุด 1,265 ลงมาเนี่ย มีโอกาสที่จะลงมาที่บริเวณแนวรับ 1,230 แล้วก็ 1,220 นะคะ ส่วน การหลุด 1,220 ลงมาเนี่ย ก็มีโอกาสจะลงมาได้ลึกถึง 1,150 ได้นะคะ ก็สำหรับแนวรับวันนี้นะคะ 1,265 แล้วก็ 1,230 แนวต้าน 1,300 แล้วก็ 1,320 เมื่อคืนดาวโจนส์ติดลบไปถึง 353 จุดนะคะ ปิดไปที่ 14,758 จุด ราคาน้ำมันก็ร่วงลงแรงนะคะ ทั้งใน SMEX และก็ ICE Brent ร่วงลง 2% กว่า 3% โดยเฉพาะ ICE Brent เกือบ 4% ค่าเงินบาทนะคะ ก็ปิดไปที่ 31.11 นะคะ อ่อนค่าลง แล้วก็ เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะ แข็งค่าขึ้นมาที่ระดับ 81.7.74 นะคะ ดัชนีมาอยู่ที่ 81.74 SPDR ขายทองออก 4.21 ตันนะคะ เหลือ 995.35 ตัน เรามาดูภาพเทคนิคของ Silver นะคะ Silver ก็หลุด 20 เหรียญลงมาแล้วนะคะ ก็มีแนวรับถัดไปที่ 19 แล้วก็ 18.5 แนวต้านที่ 20 ถึง 20.3 ส่วน เงินบาทนะคะ ก็จับตาดู ว่ายืนเหนือ ถ้ายืนเหนือ 31 ไม่ได้นะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะแข็งค่าขึ้นมานะคะ ส่วนการอ่อนค่าก็มีแนวต้านที่บริเวณ 31.35 แล้วก็ 31.45 แนวรับบริเวณ 31.03 แล้วก็ 30.83 ราคาน้ำมันนะคะ ราคาน้ำมันก็ร่วงลงมา เข้ากรอบ Channel ขาขึ้นนะคะ กรอบล่างของ Channel ขาขึ้น วันนี้ก็มีแนวรับบริเวณ 101 แล้วก็ 100 นะคะ แนวต้าน 103 แล้วก็ 104.25 ส่วน เซ็ต50 นะคะ เมื่อคืนดาวโจนส์ลดลงมาค่อนข้างแรง เพราะฉะนั้นวันนี้เซ็ต50 ก็มีโอกาสที่จะร่วงลงมาได้แรงเช่นเดียวกันนะคะ มีแนวรับที่บริเวณ 915 แล้วก็ 905 แต่ถ้าหากว่าเข้าใกล้แนวรับก็มีโอกาสที่จะ rebound กลับนะคะ มีแนวต้านที่บริเวณ 940 แล้วก็ 950 สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท CLASSIC GOLD FIWTURE ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ